วัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตลาดคลองถมท่าพระทุกท่านเลยนะคะ และนี่คือเสียงประชาสัมพันธ์ค่ะ จากพวกเราบริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนสาขาขอนแก่นนะคะ กลุ่มบริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนสาขาขอนแก่นค่ะ ให้บริการทางด้านสินเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อเล่มทะเบียนรถยนต์และสินเชื่อเล่มทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะ ลูกค้าค่ะอนุมัติวงเงินสูงสุดถึง 200,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.87% เท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ต้องการใช้เงินด่วนในการประกอบธุรกิจนะคะ หรือต้องการใช้เงินด่วนค่ะที่จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ สามารถเข้ามาขอคำปรึกษากับเราได้ค่ะ ที่บูธประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยค่ะ อนุมัติวงเงินนะคะภายใน 30 นาทีค่ะกู้ 200,000 บาทรับเงินกลับเต็ม 200,000 บาทเลยนะคะ ไม่มีหักค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่หมายเลข 0610283111 นะคะ หรือจะสอบถามที่บูธประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ หรือสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่อยากจะแวะเวียนเข้าไปที่สำนักงานของเรานะคะ ก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปได้นะคะสำนักงานของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่ประตูน้ำขอนแก่นนะคะติดถนนมิตรภาพค่ะถัดจากธนาคารออมสินนะคะลูกค้าท่านใดค่ะ ต้องการใช้เงินกู้รวดเร็วทันใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0610283111 ค่ะ